ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาออนไลน์นะครับ Webinar Forum ของกระทรวงอวครั้งที่หนึ่งในหัวข้อจากวิกฤตสู่โอกาสต่อยอดธุรกิจจากผลงานวิจัยชุดตรวจโควิด สิบเก้า ครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชครับกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นิทัศน์เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงอวกับทางสวทชนะครับ ที่ให้โอกาสในการนำเสนอผลงานวิจัยนะครับสำหรับชุดตรวจแอนติเจนจำเพาะที่พัฒนาที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ก็จะเป็นชุดตรวจที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของ เอ ที เค นะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพของตัวไวรัสซาโควีทูนะครับ ก็คือเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ใช้การสร้างในในแบคทีเรียให้แบคทีเรียเนี่ย secrete อันนี้เป็นขั้นตอนที่อยู่ในห้องปฏิบัติการที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่เราได้แอนติบอดีแล้วเนี่ยตัวแอนติบอดีที่เราได้มาเนี่ยเราใช้ในการพัฒนาทำชุดทดสอบในห้องปฏิบัติการของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ชุดตรวจอันนี้ก็จะเป็นชุดตรวจแรกที่ผลิตในประเทศไทยแล้วได้ขึ้นทะเบียน อย.ผ่านนะครับ
เรียนเชิญคุณวันศิกานะครับจาก ไบโอเทค สวทชนะครับนักวิจัยอาวุโสช่วยเล่าถึงชุดตรวจนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณกระทรวงอวนะคะ สวทช เป็นชุดตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ ด้วยเทคนิค LAMP เปลี่ยนสีในขั้นตอนเดียว หลักการของเทคนิค LAMP ก็คือเราเริ่มจาก อาร์ เอ็น เอ นะคะ ทำไมเทคนิค LAMP มันจำเพาะจัง ความจำเพาะของชุดตรวจว่าไป cross reaction ชุดตรวจสำเร็จรูปของเราอะค่ะ มันประกอบไปด้วยทุกอย่างเลย รวมทั้งใส่สีไว้แล้วด้วย เวลาไปทำงานที่ห้องแลบนะคะ ก็คือสกัด อาร์ เอ็น เอ ก่อน รวมทั้งอย.นะคะ ให้ความสนับสนุนในการให้ความเห็น ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณวันศิกาครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะฮะมันตรวจสายพันธุ์โอไมครอนหรือว่าสายพันธุ์ที่มันจะกลายพันธุ์อื่นๆต่อไปได้ไหมฮะรบกวนอาจารย์ตอบคำถามหน่อยครับ
ชุดตรวจเนี่ยสามารถที่จะตรวจเชื้อโอไมครอนได้นะครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับคุณวาสิกาครับผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะถ้ามันเป็นเชื้อกลายพันธุ์อื่นของซาโคทูไวรัสเนี่ยของแลมเรานี่น่าจะตรวจได้แน่นอน
ค่ะ ตรวจได้ค่ะ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะมีการกลายพันธุ์นะคะ
สบายใจได้นะฮะสำหรับทุกท่าน
ไว้ใจได้ค่ะสำหรับ
ครับ